สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภากร กลิ่นเขียว รหัส หกห้าหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสองศูนย์หกหนึ่ง สาขาการบัญชี ศูนย์สอง คลิป สิบห้า นาทีวันนี้จะมาเล่านิทานอีสปให้ฟังค่ะ
เรื่อง เทพารักษ์กับคนตัดไม้ ชายตัดไม้คนหนึ่งทำขวานหลุดมือตกไปในบึง เขานั่งโศกเศร้าอยู่ริมฝั่งด้วยความเสียดาย เทพารักษ์สงสารจึงปรากฏกายขึ้นและช่วยงมขวานคืนให้ ครั้งแรก เทพารักษ์งมขวานทองคำขึ้นมา แต่ชายตัดไม้ปฏิเสธว่า ขวานเล่มนี้ไม่ใช่ของข้าพเจ้าหรอก ครั้งที่สอง เทพารักษ์งมขวานเงินขึ้นมาให้ ชายตัดไม้ก็ปฏิเสธอีก ครั้งสุดท้ายเทพารักษ์นำขวานเหล็กธรรมดาเก่าๆมาให้ ชายตัดไม้ก็ดีใจมากที่ได้ขวานของตนคืน เทพารักษ์ชื่นชมความซื่อสัตย์ของเขา จึงมอบขวานทองคำและขวานเงินให้ด้วย เพื่อนของชายตัดไม้รู้เรื่องนี้ก็นึกอิจฉาอยากได้บ้าง จึงไปยังริมบึงและแกล้งทำขวานหลุดมือตกน้ำ เมื่อเทพารักษ์ปรากฏกายขึ้นและงมขวานทองขึ้นมาให้ ชายผู้นี้ก็รีบตอบว่าเป็นขวานของตน เทพารักษ์เห็นว่าเขาเป็นคนโป้ปดโลภมาก จึงหายตัวไปทันที เพื่อนของชายตัดไม้จึงไม่ได้แม้แต่ขวานของตนคืน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีความซื่อสัตย์ย่อมได้รับผลดีตอบแทน เรื่อง แมวกับหนู หนูสองตัวอาศัยอยู่ในบ้านใหญ่หลังหนึ่ง คืนวันหนึ่ง เมื่อเจ้าของบ้านเข้านอนแล้ว พวกมันพากันออกจากรูใกล้ห้องครัว เพื่อหาอาหารกินตามปกติ แต่ขณะที่วิ่งตรงไปยังตู้กับข้าว พวกมันต้องหยุดชะงักอยู่กับที่ เมื่อเห็นแมวศัตรูตัวฉกาจของพวกมันนั่งเฝ้าอยู่ที่หน้าประตู หนูทั้งสองกำลังจะหันหลังกลับเพื่อวิ่งหนี แต่พวกมันรู้สึกแปลกใจเอามากๆ ที่เห็นแมวจอมโหดยังนั่งนิ่งอยู่กับที่ ไม่วิ่งไล่จับอย่างเอาเป็นเอาตายเมื่อเห็นพวกมันอย่างที่เคย ดังนั้นเจ้าหนูตัวหนึ่งจึงทำใจกล้าเดินเข้าไปใกล้ๆ แต่แมวก็ยังนั่งนิ่งเฉย โดยพวกหนูหารู้ไม่ว่า ที่จริงแล้วแมวเจ้าเล่ห์กำลังคอยอยู่อย่างสงบเพื่อให้พวกหนูตายใจ ซึ่งก็ได้ผล เพราะหนูเบาปัญญาทั้งสองคิดว่าแมวไม่สนใจมันแล้ว พวกมันจึงรีบปีนขึ้นไปบนตู้กับข้าว แต่ทันทีที่พวกหนูหันหลังให้ แมวจอมโหดก็ใช้อุ้งมือที่มีเล็บอันแหลมคมของมัน ตะปบจับหนูทั้งสองตัวกินเป็นอาหาร สมกับที่มันรอคอย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าวางใจทาง อย่าวางใจศัต เรื่อง ห่านกับไข่ทองคำ ชายชราผู้หนึ่งมีฐานะยากจน สมบัติทั้งหมดที่เขามีก็คือบ้านเก่าๆหลังหนึ่งกับแม่ห่านอีกหนึ่งตัว แม่ห่านจะออกไข่วันละฟอง เพื่อให้เขานำไปขายที่ตลาดทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง แม่ห่านนึกสงสาร จึงออกไข่ทองคำฟองหนึ่งให้แก่ชายชรา ชายชราดีใจมาก รีบนำไข่ทองคำไปขายได้เงินมามากมาย ทำให้ฐานะดีขึ้น แต่ชายชรายังไม่พอใจ เกิดความโลภอยากจะได้ไข่ทองคำหลายๆใบในคราวเดียวกัน ชายชราคิดว่าในท้องห่านมีไข่ทองคำเหลืออยู่อีกมาก วันหนึ่งเขาจึงแอบย่องเข้าไปในเล้าห่าน แล้วเอามีดที่เตรียมไว้ผ่าท้องห่านทันที แต่อนิจจา นอกจากจะไม่พบไข่ทองคำเลยสักใบในท้องห่านแล้ว แม่ห่านก็ต้องมาตายลงอีก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชายชราผู้โลภมากไม่มีทั้งห่านหรือแม้แต่ไข่ห่านสักใบให้นำไปขายอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย เรื่อง นกเลือกนาย ครั้งหนึ่งในการชุมนุมนกป่านานาชนิด เพื่อสรรหานกที่สามารถทำหน้าที่เป็นผู้นำและปกครองนกทุกตัวในป่าให้ปลอดภัยจากศัตรูที่มารุกราน นกยูงได้เสนอตัวมันเอง พร้อมกับพูดให้เหตุผลว่า ต้องเป็นนกที่มีขนสวย เยี่ยงอย่างสง่างามเช่นข้าเท่านั้น จึงสมควรได้รับตำแหน่งราชาแห่งนกมากกว่าใครๆ นกจำนวนมากหลงเชื่อในคำพูดของนกยูง จึงเห็นพ้องกันว่าจะเลือกนกยูงให้เป็นผู้นำของพวกมัน แต่ก่อนที่จะเริ่มการลงคะแนน นกกาเหว่าตัวหนึ่งได้พูดคัดค้านขึ้นว่า พวกท่านคิดจะเลือกหัวหน้าโดยดูเพียงการมีขนสวยเท่านั้นหรือ แล้วหากมีเหยี่ยวมารุกรานพวกเรา ท่านคิดว่าขนที่สวยงามนั้นจะช่วยปกป้องพวกเราอย่างไรได้บ้าง นกทั้งหลายได้ฟังคำทัดทานดังนั้น ก็เริ่มคิดเห็นคล้อยตาม และเปลี่ยนใจกลับมาเลือกนกที่ฉลาดและแข็งแรงอย่างนกกาเหว่า เพื่อเป็นผู้นำและปกป้องพวกมันจากศัตรูต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความงามที่ไร้สมองไม่อาจช่วยรักษาชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัยได้ เรื่อง มดกับดักแด้ ในวันอากาศแจ่มใส มดตัวหนึ่งกำลังวิ่งออกหาอาหารอย่างคล่องแคล่ว มันเดินข้ามผ่านดักแด้ตัวหนึ่ง ซึ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายจากดักแด้เป็นผีเสื้อ ดักแด้ที่ขยับหางของมัน ทำให้มดจ้องมองด้วยความสนใจ และรู้ว่าสิ่งที่มันเห็นมีชีวิต เจ้ามดไม่เคยเห็นสิ่งนั้นมาก่อน มันรู้สึกไม่ค่อยชอบและนึกรังเกียจ ไม่กี่วันต่อมา มดตัวดังกล่าวเดินผ่านมาทางนั้นอีกครั้ง ก็ไม่พบสิ่งใดอีก นอกจากเปลือกของดักแด้ที่ยังคงอยู่บริเวณนั้น มันประหลาดใจว่าสิ่งที่อยู่ในเปลือกกลายเป็นอะไร มันรู้ทันทีว่าตัวเองกำลังได้รับร่มเงาจากปีกที่สวยงามของผีเสื้อ น่าสงสารจริงๆเลย มดร้องด้วยเสียงเหยียดหยัน เจ้านี่ช่างมีโชคชะตาที่น่าเศร้าอะไรเช่นนี้ ในขณะที่ข้าสามารถจะวิ่งไปไหนมาไหนได้ตามใจต้องการ ปีนขึ้นยอดต้นไม้ แต่เจ้าได้แต่นอนนิ่งในเปลือกของตัวเองอยู่ตรงนี้ และมีแรงแค่ขยับหางเท่านั้น ดักแด้ได้ยินคำพูดเหยียดหยันที่มดพูดออกมาทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้โต้ตอบใดๆ เห็นข้าไหม ผีเสื้อพูด เจ้าน่าเวทนายิ่งนัก ตอนนี้เจ้าสามารถโอ้อวดพละกำลังของเจ้าในการวิ่งและปีนไต่ได้เท่าที่เจ้าอยากให้ข้าฟังได้นะ จากนั้นผีเสื้อก็บินขึ้นไปในอากาศ มุ่งหน้าไปตามสายลมที่แผ่วเบาในฤดูร้อนจนลับสายตาของมดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรตัดสินคุณค่าของผู้อื่นจากรูปลักษณ์ภายนอก เรื่อง ชายชรากับลา ชายชราคนหนึ่งไปซื้อลา เขายืนเลือกอยู่นานแต่ก็เลือกไม่ได้สักที คนขายจึงเสนอให้เขาทดสอบลาก่อนซื้อ เขาจึงเลือกลาตัวหนึ่ง แล้วพามันกลับไปบ้านด้วย เมื่อมาถึงบ้าน เขาก็ปล่อยมันไปรวมกับลาตัวอื่นๆในคอก ปรากฏว่าลาตัวนั้นรีบเดินเข้าไปหาลาที่เกียจคร้านที่สุด ตะกละที่สุดทันที ชายชราเห็นเช่นนั้น จึงเอามันกลับไปคืนร้าน พ่อค้าสงสัยจึงถามว่า ท่านได้ทดสอบมันแล้วรึ ชายชราตอบทันทีว่า ไม่ต้องลองข้าก็รู้แล้วว่าเจ้าลาตัวนี้ต้องมีนิสัยเหมือนกับลาที่มันเลือกเป็นเพื่อนแน่ๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การจะดูว่าใครสักคนลักษณะนิสัยอย่างไร ให้ดูจากเพื่อนที่เขาคบ เรื่อง เทวดากับนางฟ้า ขณะที่เทวดาองค์หนึ่งกำลังท่องเที่ยวอยู่นั้น เขาก็ได้พบสิ่งหนึ่งคล้ายกับผลแอปเปิ้ลวางอยู่บนพื้น เทวดาจึงลองใช้เท้าเหยียบดู แทนที่สิ่งของนั้นจะแหลกละเอียดลงไปกับพื้น มันกลับมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่า ด้วยความสงสัยเขาจึงเหยียบมันแรงขึ้นอีกพร้อมกับใช้ไม้ตี แต่มันก็ยังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดก็เต็มทางเดิน จากนั้นนางฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกล่าวว่า อย่าประหลาดใจเลย สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นั้นเป็นพลังแห่งการต่อสู้นั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ชัยชนะย่อมเกิดแก่ผู้มีความพยายาม เรื่อง ลูกงัวขี้เกียจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกงัวตัวหนึ่ง มักมีนิสัยเกียจคร้าน ไม่ยอมทำงาน วันๆก็เอาแต่วิ่งเล่นบนทุ่งหญ้า ระหว่างที่ลูกงัวกำลังเพลิดเพลินอยู่นั้น ก็เห็นงัวแก่เดินลากเกวียนผ่านมา เจ้าลูกงัวก็เข้าไปเย้าแหย่ล้อเลียน โธ่งัวแก่ผู้น่าสงสาร ต้องลากเกวียนทำงานหนักจนขนสกปรก ดูข้าสิ กินอิ่มนอนหลับสบาย ขนก็สะอาดเงางามราวกับเส้นไหม งัวไม่พูดสิ่งใด ยังคงลากเกวียนต่อไปตามทาง ต่อมาวันหนึ่ง ชาวบ้านลากลูกงัวเพื่อนำไปฆ่าสังเวยพิธีบูชายัญ งัวแก่เห็นดังนั้นก็พูดขึ้นว่า เป็นไงล่ะ เพราะเจ้าขี้เกียจแท้ๆ อยู่ไปก็ไม่ทำประโยชน์ จึงพบจุดจบเช่นนี้ ช่างน่าสงสารยิ่งกว่าข้าที่ต้องทำงานหนักเสียอีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้เกียจคร้านมักพบจุดจบอันน่าเศร้า เรื่อง ห่านอยากเป็นหงส์ กาลครั้งหนึ่ง มีห่านตัวหนึ่งมีขนสีขาวราวกับหิมะ มันรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากกับความงามที่ธรรมชาติมอบให้แก่มัน และเจ้าห่านก็คิดว่าตัวมันเองเป็นห่านที่สวยงามที่สุดในฝูง เจ้าห่านเริ่มแยกตัวออกจากฝูงและว่ายน้ำตัวเดียว มันพยายามวางตัวให้ดูงดงามและสง่าที่สุด โดยการชูคอให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะมันคิดว่าถ้ามันมีคอยาวจะทำให้มันดูงดงามราวกับหงส์ เจ้าห่านพยายามยืดคอของมันจนมันรู้สึกเจ็บไปหมด แต่มันก็ยังไม่ลดละความพยายาม จากนั้นมีกบตัวหนึ่งว่ายน้ำผ่านมา และพูดขึ้นว่า ถึงเจ้าจะพยายามอย่างไร เจ้าก็ยังคงเป็นเพียงห่านตัวหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถจะกลายเป็นหงส์ได้หรอกนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ การเปลี่ยนแปลงวิสัยของตน เป็นสิ่งที่ยากจะทำได้
เรื่อง นกแก้วแสนฉลาด กลางป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีนกแก้วแสนรู้อยู่ตัวหนึ่ง มันอาศัยอยู่ในป่ามานานแล้ว ซึ่งป่าที่นกแก้วอาศัยอยู่นั้น ก็มีนายพรานอาศัยอยู่ด้วย วันหนึ่ง นกแก้วก็คิดหาวิธีที่จะขับไล่นายพรานออกจากป่า นี่พวกเจ้ารู้ไหม นกแก้วร้องบอกบรรดานายพราน เสือที่อาศัยอยู่ในป่าละแวกข้างๆนี้ พวกมันจะย้ายมาอยู่ในป่านี้แล้ว เมื่อนายพรานได้ยินดังนั้น ก็พากันตกใจเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงตกลงกันว่าจะตัดไม้เพื่อมาทำรั้วป้องกันเสือ เมื่อนกแก้วได้เห็นการกระทำดังกล่าวของนายพราน ก็แนะนำว่า พวกท่านจะมัวเสียเวลาตัดต้นไม้ทำไมเล่า ทำไมไม่รีบหนีก่อนที่เสือจะมาพบพวกท่าน แล้วจับพวกท่านกินเสียก่อนล่ะ นายพรานได้ยินดังนั้น จึงรีบพากันออกจากป่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด
เรื่อง เศรษฐีกับหงส์ เศรษฐีได้ยินเรื่องร่ำลือว่ามีหงส์ที่ร้องเพลงได้ไพเราะมากอยู่ตัวหนึ่ง เขาจึงไปซื้อหงส์ตัวนั้นมา เพื่อที่จะให้มันร้องเพลงให้แขกฟังในงานวันเกิดของเขา แต่พอถึงวันงาน เจ้าหงส์กลับไม่ยอมเปล่งเสียงออกมาแม้แต่น้อย ทำให้เศรษฐีขายหน้าและโกรธเป็นอย่างมาก หลายวันต่อมา เขาจึงสั่งคนรับใช้ให้ฆ่าหงส์เสีย เมื่อหงส์ได้ยินดังนั้น จึงส่งเสียงร้องออกมาอย่างเศร้าสร้อย เพราะว่านี่คงเป็นเพลงสุดท้ายแล้วที่มันจะได้ร้องก่อนตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าไม่รู้จักทำตัวให้เป็นประโยชน์ ก็ไม่มีใครเขาต้องการ เรื่อง ไก่กับพลอย ณ ฟาร์มแห่งหนึ่ง ขณะที่ไก่ตัวหนึ่งกำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่นั้น มันก็ได้พบกับพลอยล้ำค่าเม็ดหนึ่ง เจ้าไก่มองดูพลอยเม็ดนั้นแล้วเอ่ยขึ้นว่า เจ้านี่ช่างงดงามเหลือเกิน เจ้าอาจจะมีค่ามากสำหรับมนุษย์ แต่สำหรับข้า เจ้าไม่มีค่าเลยแม้แต่น้อย เพราะข้าต้องการเพียงแค่เม็ดข้าวที่จะทำให้ข้าอิ่มและมีชีวิตรอดต่อไปได้แค่นั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ของที่มีค่าหากอยู่ในมือของคนที่ไม่ได้ใช้ก็เปล่าประโยชน์